เมื่อโลกเข้าสู่การเสื่อม ตามพระไตรปิฎก โลกไม่เคยหยุดนิ่ง ทั้งรุ่งเรืองและเสื่อมตามกาล เมื่อใจของผู้คนค่อยๆ ห่างจากความเมตตา ความเคารพ และความซื่อสัตย์ ความสุขที่เคยเกิดจากภายใน ค่อยๆ เลือนหายไป ในคำตรัสของพระพุทธองค์ เมื่อจิตใจมนุษย์ห่างจากศีลธรรม อายุขัยจะค่อยๆ สั้นลง ความสุขที่เคยเรียบง่าย กลายเป็นสิ่งที่ตามหายาก ความไว้วางใจระหว่างกันลดลง เหลือเพียงภาพลวงของความมั่นคง พระไตรปิฎกกล่าวถึงการเสื่อมว่า เมื่อความเข้าใจผิดเพิ่มขึ้น ความเมตตาลดลง ความสัมพันธ์ที่เคยงดงามจะบางเบา ผู้คนละเลยคำสอนที่เคยเป็นแสงสว่าง และความสงบทางใจจะหายากยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อโลกเข้าสู่การเสื่อมสูงสุด พระไตรปิฎกบอกว่า ผู้คนจะเริ่มเห็นคุณค่าของความดีอีกครั้ง เหมือนดวงดาวที่ส่องในคืนมืด ความเมตตาจะค่อยๆ กลับมา ผู้คนที่ยังรักษาศีล จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น คือประกายแห่งการเริ่มต้นใหม่ของโลก ยุคเสื่อมไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นกระจกสะท้อนใจของเรา ตราบใดที่ยังมีผู้รักษาความดี แม้เพียงคนเดียว โลกก็ยังไม่มืดมน และการเริ่มต้นใหม่ก็เกิดขึ้นทุกลมหายใจ